จ้ำน้ำตำบักหุ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจ๋อมอีกแล้วนะคะ กลับมาพ้อกับสาวจ๋อมอีกแล้ว มื้อนี้จ๋อมก็จะพามากินตำซั่วกุ้งสุกเด้อ มื้อนี้ผักก็สิมีสะตอ กินกับเกี๊ยว เกี๊ยวทอดนะคะ ข้างในใส่ไข่ ใส่ไข่นกกระทาจ้ะ กินกันเลยจ้า ใส่ตะเกียบแน่ได้จ้ะ ลืมแรกพันใส่มือ <laughs> อยากหมุนๆนะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ด บ่สู้มือดอก สะตอนะคะ โอ้ โอ้ เกี๊ยว มันอยากนำ ให้มันกินนำเนาะ มาค่ะ มากินนำกัน กินหยังก็บ่คือตำบักหุ่งค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ สะตอ เครื่องกับปากหอม ทำยังไง เห็นปะ มื้อนี้บ่กินดิบ มื้อนี้กินสุก มา ผักกับ เกี่ยว ยำน้ำตำบักหุ่ง ครับ ตักมันขึ้นมาก่อน เอ้ย ครับ มา ต้องมาเนี้ย หอม เกี๊ยวทอดกับตำบักหุ่ง สะตอ กินแล้วปากหอม <laughs> ครับ แกมกัน ติดหอดแก้ม มากินไหมจ๊ะ ปากหอม ตดก็หอม อิ่มแล้วนะคะ อิ่มหมดได้ปะเนี่ย จะไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วมันจะไปแจ้งเตือนนะคะ เจอกัน EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ